สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าให้อัปเดตนะครับ ก็คือเป็นวันที่ผมเริ่มจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้แล้ว อาการทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นแล้วแล้วก็หายดีแล้วนะครับทุกคน พอเราเริ่มจะออกไปใช้ชีวิตได้เนี่ยผมก็เลยมานั่งคิดว่า เอ้ยเราทำคอนเทนต์อะไรดี เราอยากทำอะไร คือในช่วงที่เรากักตัวอยู่นานๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มเฉา แล้วเราก็นั่งคิดได้ว่าจะแต่งตัวแนวไหนดีนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นแนวแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเราก็แต่งมาเยอะแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมอยากกลับมาใส่ยีนทุกคน เพราะว่าจริง ๆ แล้วแต่ก่อนเนี่ยช่วงที่เราเรียนเนี่ยแบบยีนแบบบูมมาก แล้วมันก็จะมีเรื่องของการปั้นยีน กางเกงยีนแจ็คเก็ตยีน ทุกอย่างที่เป็นยีนอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งพวกไอเทมที่มันเป็นเหมือน indigo หรือว่าเป็นสีแนวแนวนั้นอะไรเงี้ยพวกเสื้อเชิ้ตแบบ western shirt ที่เป็นยีนเป็นเดนิม denim jacket denim western shirt อะไรเงี้ยเออเราชอบนะแต่ก่อนเราชอบแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ใส่มีบ้างแล้วก็ใส่บ้างแต่แบบไม่ได้ใส่บ่อยเท่าแต่ก่อนแต่ก่อนจะเป็นแบบนักปั้นยีนนะทุกคนนักปั้นยีนมันจะเป็นอารมณ์แบบใส่ยีนตัวเดียวซ้ำๆกัน 6-7 เดือนแล้วไม่ซักอ่ะคือบางคนอาจจะสงสัยนะว่ากางเกงยีนทำไมถึงไม่ซักกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยกางเกงยีนที่จะปั้นให้มันสวยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นผ้าดิบนะแล้วปั้นให้มันสวยต้องใส่แบบ 6-7 เดือนนะห้ามซักอ่ะแล้วมันจะเป็นรอยยับของเราอ่ะก็เลยนึกย้อนไปว่าเฮ้ยแต่ก่อนเราใส่ยีนทุกวันเลยเนาะคิดว่าถ้าเราได้ออกจากบ้านหรือว่าเราแม้กระทั่งอยู่บ้านเนี่ยเราจะใส่ยีนแบบ 7 วัน นี่ก็คือเป็นคอนเทนต์ของวันนี้นะครับ vlog วันนี้เป็น vlog day อีกแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ยีน challenge ตัวเองว่าใส่ยีน 7 วัน มันจะแบบเหมาะสมกับทุกสถานการณ์จริงไหมคนที่เขาบอกว่ายีนเนี่ยใส่ง่าย แล้วมัน match ง่ายเนี่ยไอเรียบร้อยเรียบร้อยงานเรียบร้อยเรียบร้อยที่เราต้องไปเนี่ยเราใส่ยีนได้ไหมจริง ๆ แล้ว ผมจะสามารถแต่งยีนให้มันเรียบร้อยได้แค่ไหนนะครับลุคในวันนี้ผมคิดว่าเราเริ่มต้นใส่ยีนเราจะกลับไปใส่แบบที่แต่ก่อนเราชอบใส่ก็คือเสื้อยืดกางเกงยีน ถ้าเกิดว่าให้ใส่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะสอดเสื้อใส่เสื้อยืดแล้วสอดเสื้อทับเข้าไปในกางเกงยีนเพื่อโชว์ detail ของกางเกงยีนคิดว่าเราจะแต่ก่อนเราใส่รองเท้าผ้าใบเดี๋ยวนี้เราคิดว่าเราชอบใส่รองเท้าหนัง เราก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าหนังนะครับตัวนี้ผมเพิ่งได้มานะทุกคนอันนี้เป็นของยี่ห้อ Mc Jeans นะครับอันนี้เป็น Tiger Collection Selvage Series ของเขานะครับอ่ะผมพูดถึง Mc Jeans ก่อนแล้วกันนะครับจริงๆเป็นแบรนด์ยีนคนไทยที่ทำมามากกว่า 17 ปีแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นจริงๆค่อนข้างการันตีเรื่องคุณภาพของยีนส์แล้วก็ความเป็น expert ความเชี่ยวชาญในการทอยีนของเขานะครับ อันนี้เท่าที่ผมจับดูน้ำหนักและเนื้อผ้าเนี่ยอยู่ในเกรดแบบพรีเมียมเลยนะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมบอกไปก็คือตัวนี้มันเป็นผ้ายีนริมแดงทุกคน อันนี้เป็นขากางเกงยีนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนพับขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นกางเกงผ้ายีนริมแดงเนี่ยมันจะมีลักษณะประมาณนี้ทุกคน มันคือส่วนของขอบผ้ายีนที่เอามาทำกางเกงยีนตัวนี้เนี่ยเขาตัดมาจากส่วนของขอบผ้าที่มันเป็นริม ก็คือเขาเก็บริมขอบมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผ้าริมที่มันเก็บขอบมาแล้วนะครับทำให้ป้องกันการลุ่ยของเนื้อผ้าด้านในตรงนั้นนะครับ พอเราเก็บขอบแล้วเนี่ยมันก็จะทนทานขึ้น เวลาขยับขยับเยอะๆเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นที่มันไม่มีการเก็บขอบด้านในแบบนี้มันก็อาจจะลุ่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ แสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดนะครับ เวลาทุกคนเลือกยีนเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถเลือกที่เป็นผ้าริม มันก็จะทนทานมากกว่าผ้าปกตินะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแล้วก็ใส่ให้ดูดีกว่าว่าลุควันนี้เราออกมาเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเค ทุกคนตอนนี้แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นลุคของวันแรกของเรานะ เราใส่เสื้อยืดสีขาว match กับกางเกงยีนที่เป็นผ้าริมแดงนะครับของ Mc Jeans นะครับ เราจะพับขาขึ้นมา 2 ทบนะครับ ก็เวลาปกติที่ผมใส่กางเกงยีนผ้าริมผมก็จะชอบแบบพับขาขึ้นมาทบหนึ่งหรือไม่ก็ 2 ทบนะ ให้มันโชว์ detail ผ้าริม เพราะว่าพอพับขึ้นมาแล้วมันสวยอะ่ะ เรารู้สึกว่าเราได้โชว์ detail ของกางเกงยีนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆเรามาพูดเพิ่มเรื่อง detail ของผ้าริมดีกว่านะครับ คือจริงๆแล้วผ้าริมแดงเนี่ยมันเป็นส่วนของขอบผ้าที่ถูกทอด้วยเครื่องจักรแบบพิเศษนะครับ เครื่องจักรแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า shuttle loom นะทุกคน shuttle loom เนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่าในการทอ แล้วก็ต้องใช้ความละเมียดละไม แล้วก็เขาเรียกว่าต้องใช้แรงงานในการที่จะตรวจเช็ค แล้วก็พิถีพิถันกว่าจะออกมาได้เนี่ยก็คือต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีราคาที่มันแพงกว่าผ้ายีนปกตินะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือความทนทานที่มากขึ้น เพราะว่าเนื่องด้วยมันเป็นขอบของผ้าถูกไหมมันเก็บขอบริมเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเกิดการฉีกขาดได้ยากกว่าผ้าปกติ ก็คือถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆ ถ้าเกิดให้ผมเทียบนะในเวลาในการทำยีนที่มันเท่ากันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำยีนผ้าริมเนี่ยมันจะได้จำนวนที่มันน้อยกว่ากันมากๆนะครับมันก็แสดงถึงความพิถีพิถันในการที่เขาเลือกวัสดุ แล้วก็อยากที่จะทำให้มันเป็นวัสดุที่มีคุณภาพดี มีความทนทานต่อการใช้งานสูงขึ้นนะครับผ้าริมเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเหมือนแบบเหมือน king อ่ะเหมือนเป็นราชาของกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ King of Denim นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหมือนสโลแกนของทาง Mc Jeans เขาด้วยนะครับเสือเนี่ยก็คือเป็น King of Jungle ส่วนกางเกงยีนผ้าริมเนี่ยก็คือเป็น King of Denim นะครับเนี่ยทุกคนดู detail มันก็จะมี detail เป็นแบบผ้าริมตรงขอบกางเกงยีนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เท่าที่ผมใส่เนี่ยคือใส่สบายมากนะความหนาของยีนเขาพอดี แล้วก็ทรงใส่ออกมาสวยพอดีเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับว่าลุคแรกเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มไปทำงานกันนะครับในวันนี้ นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือลุคในวันนี้ของผมนะ ผมใส่อย่างที่ผมบอกเลยเสื้อยืดกางเกงยีน แล้วก็รองเท้าหนังนะครับ อันนี้เป็น Tassel Loafer นะครับ สีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเบอร์กันดีเบอร์กันดีนะทุกคน เป็นลุคง่ายๆที่แบบแต่ก่อนเราแต่งบ่อยมากๆ แล้วก็คิดถึงนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นลุคแรกเลยที่เราจะแบบพลาดไม่ได้นะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ที่ผมต้องทำหลักๆเลยเนี่ยคือผมจะต้องมีนัดสัมภาษณ์งานน้องนะครับ ก็คือมีน้องสมัครงานเข้ามาในตำแหน่งแอดมินเดี๋ยวผมจะต้องสัมภาษณ์เขามี 2 คนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เลยเตรียมตัวมานั่งดูข้อมูลนั่งดูอะไรก่อนนะครับ ตอนนี้มีเวลาอีกประมาณ 15 นาทีก่อนสัมภาษณ์เดี๋ยวผมไปชงกาแฟก่อนดีกว่าทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ผมเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปสัมภาษณ์งานก่อนนะครับลุควันนี้มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าลุคพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววาร์ปไปพรุ่งนี้เลยดีกว่าไป สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 2 ของ Challenge การใส่ยีน 7 วันนะครับ วันนี้นะครับผมต้องรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมีนัดที่จะออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่เลือกเสื้อผ้านะครับ คิดว่าวันนี้เนี่ยเราไปข้างนอกเราก็แบบควรจะแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึง มีเสื้อคลุมนิดนึง แต่ว่าเราใส่เสื้อยืด base เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเมื่อวาน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเสื้อยืดสีขาวเนี่ยเอาจริงๆเรามีติดตู้ไว้เลยก็ได้นะ 3-4 ตัวนะครับ เรารู้สึกว่าใส่วนๆได้ แล้วก็ใส่เป็นแบบว่าข้างใน แล้วก็คลุมแจ็คเก็ตทับ หรือว่าใส่แจ็คเก็ตยีนหรือว่าเสื้อ overshirt ทับอย่างเงี้ยได้นะครับ ทุกคนครับวันนี้เราเลือกเป็นเสื้อยืดสีขาวกางเกงเป็นแบบกางเกงคล้ายๆ tailor นิดหน่อยนะ เป็นเอวสูงแล้วก็เป็นผ้าลูกฟูก ผ้าลูกฟูกเนี่ยมันยังให้ความ casual อยู่ จริง ๆ แล้วงานที่ผมจะไปคุยวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นงานที่ต้องเรียบร้อยมากเรียบร้อยจ๋านะครับก็คือเป็นเหมือนกับคุยงานกับเพื่อนเนี่ยแหละ เลยคิดว่า casual casual ได้ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะ casual มากเกินไปนะ เราก็เลยเลือกแจ็คเก็ตเป็นแจ็คเก็ตยีนตัวนี้มานะครับ อันนี้เป็นของ Mc Jeans เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น denim jacket นะครับ ผมรู้สึกว่าผมอะชอบ detail ในเสื้อยีนตัวนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการปักและเล่นเทคนิคการปักแบบ 5 แบบทำให้ลายทั้งหมดเนี่ยมันดูมีมิติทุกคนสังเกตเห็นพระอาทิตย์ตรงนี้ไหมมันเป็นการปักบนทำให้เวลาเรา เหลื่อมกับแสงเนี้ยมันสะท้อนออกมานะครับหรือแม้กระทั่งก้อนเมฆเป็นการปักแบบให้มันดูมีการเคลื่อนไหวอะทุกคนเป็นการถักแบบเสื่อตาตามิแบบญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้ก็จะมีการปักแบบขวางทำให้มันดูมี texture มี layer นะครับเป็นเงาของเมฆส่วนตัวเสือเนี่ยทุกคนดูเป็นการปักแบบทึบทุกคนทำให้ดูแบบดูขึงขังดูแน่นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นในเสื้อผ้าทั่วไปนะที่เขาจะใช้การปักถึง5แบบในเสื้อตัวเดียวอ่ะอันนี้มันทำให้มันดูมิติแล้วมันก็เป็นเหมือนการสร้างสรรค์ผลงานงานปักบนแจ็คเก็ตยีนอย่างเงี้ยทำให้มันดูมีความพรีเมียมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครชอบงานปักแบบนี้นะไม่ควรพลาดเสื้อตัวนี้นะครับนอกเหนือจากการปักอ่ะคือผ้ายีนทุกคนผ้ายีนเขาแบบดีอ่ะกางเกงยีนตัวที่ผมใส่เมื่อวานก็คือ 13.5 ออนผมรู้สึกว่ามันง่ายแล้วมันก็แบบไม่ได้หนาไปไม่ได้ร้อนไปเหมาะกับการใส่ในภูมิประเทศของบ้านเรานะครับเหมาะกับการใส่ในอากาศบ้านเราเหมือนกันนะหนาประมาณนึงนะทุกคนผมรู้สึกว่าถ้าใส่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยสบายๆซึ่งลุควันนี้เป็นอย่างนี้ครับทุกคน ลุยครับไปข้างนอกกัน คุยงานเสร็จไปแล้วนะทุกคนจะบอกว่าตัดสินใจถูกที่ใส่แจ็คเก็ตวันนี้เพราะว่าแอร์ที่ออฟฟิศเพื่อนนี่คือหนาวมากอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับมีแต่คนทักว่าแบบลายข้างหลังนี่คือเท่นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันลายเยอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอเราเข้าใจชิ้นงานมันจริงๆแล้วเราแบบเราชอบอะไปถ้างั้นเดี๋ยวกลับบ้านกันครับทุกคนเดี๋ยวอาจจะตัดภาพไปวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันที่3แล้วเราใส่ชุดอะไรวันพรุ่งนี้เนี่ย plan ผมไม่ได้ออกไปข้างนอก plan ผมคือผมอยู่บ้านแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะหาอะไรสบายๆใส่ทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวยีนเราใส่อยู่บ้านเราจะสบายได้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่3นะครับแล้วนี่ก็คือข้าวเช้าของผมนะ Honey Star เรากินกันนมวันนี้กินง่ายๆนะนี่วันนี้เป็นชุดง่ายๆนะทุกคนในเมื่อวันนี้เราไม่ได้ใส่ยีนแต่เรายังอยู่ในธีมของยีนนะครับวันนี้เราใส่ hoodie ที่เป็นผ้าแบบ indigo หรือว่าผ้าครามนะสีเป็นแบบเนี้ย indigo มันจะเป็นสีครามอ่ะก็คือสีคล้ายๆสียีนเนี่ยแหละนะครับอันนี้เป็นผ้าเป็นแบบ Baby French Terry นะครับทุกคนใส่สบายแล้วก็ไม่ได้หนามากนะครับของ Mc เหมือนกันนี่จะมีตา Mc ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลายของคอลเลกชันเขานะครับ King of Denim เป็นลายเสือนะครับง่ายๆอยู่บ้านลุคเป็นขาสั้นนะครับเป็นขาสั้นไนลอนแบบนี้เลยนะครับง่ายๆก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี้ยผมอยู่ห้องเนี้ยมาประมาณแบบ 14 วันได้ แล้วเราก็ค่อนข้างชินกับห้องนี้แล้ว เวลาวันไหนที่เราแบบง่ายๆ เราอยู่ในนี้มันเปิดแอร์ทั้งวันค่อนข้างหนาว เราก็จะใส่ hoodie ใส่อะไรประมาณนี้แหละครับทุกคน จริง ๆ แล้วพอเราใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นผ้า French Terry หรือว่าผ้า hoodie หรือว่ากึ่งๆ ที่มันเป็นผ้า sweat แบบเนี้ยมันก็จะค่อนข้างสบาย มีความยืดหยุ่น มีความแบบหนาๆอุ่นๆ คือเป็น feel แบบเปิดแอร์แต่ใส่แบบเนี้ยให้มันสบายตัวให้มันเย็นแต่ว่าไม่ถึงกับหนาว แล้วก็มีความเป็นแบบมี hood อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ feel แบบ cozy cozy อ่ะสบายๆนะครับทุกคน วันนี้ลุคก็เป็นประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้ลุคเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามไปพรุ่งนี้เลย สวัสดีครับทุกคนวันที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่าย TikTok หรือว่า IG Reels ของเรานะครับ ว่าเราทำยังไงแล้วเวลาเราเปลี่ยนชุดเนี่ย เราเปลี่ยนชุดเป็นแบบตึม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 เป็นลุคๆอย่างเงี้ยยังไงนะครับ วันนี้ก็คือ set up ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมือถือที่เราจะใช้ถ่าย เพราะว่าเราจะต้องถ่ายเป็นแนวตั้งนี่แล้วก็เล็งไว้เลยนะครับ เล็งมุมไว้เลยนะ มีไฟอันนึงนะครับ ยิงเข้าไปนะครับในผนังผนังแล้วก็เป็นผนังขาวๆเป็นม่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่เราจะมาทำก็คือเรายังหลุดพ้นจากคอนเซปต์ยีนไปไม่ได้เพราะมันยังอยู่ในช่วง 7 วันที่เราทำเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะเอากางเกงยีนเนี่ยมา match look ว่าลุคยีนตามสไตล์ผมเนี่ยผมแต่งยังไงบ้างนะครับยีนหนึ่งตัวใส่อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบชูเข้าไปในเฟรมนะครับชูเข้าไปประมาณนี้ ตึ้มอย่างนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรเสร็จไปแล้ว อันนี้ลุคที่ 2 ซึ่งเป็นลุคที่เราใส่ไปแล้วในวันแรกนะทุกคน ลุคสุดท้ายนะทุกคน อันนี้เป็นแบบใส่แจ็คเก็ตแบบเท่ๆ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ match look เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีชิ้นหนึ่งที่ผมมาชอบเป็นพิเศษก็คือตัว bomber jacket ที่เป็นไนลอนนะครับ อันนี้นี่ detail ข้างหน้าเขาจะเป็นนี่เขียนอยู่ว่า Mc Jeans นะครับแบบนี้ และข้างหลังก็คือจะเป็นเล่น detail การปักคล้ายๆกับตัวแจ็คเก็ตยีนนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือจะปักให้มันดูมีมิติเหมือนกันลายเดียวกันเลยนะครับทุกคนที่ผมชอบอ่ะคือเนื้อผ้าเขาเป็นไนลอนที่เป็นแบบเนื้อดีเนื้อเนียนละเอียดเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนขนาดนั้นนะคือมันจะดูเป็นแบบมีความเงาในตัวมันแล้วก็ดูอยู่ทรงนะครับ เวลาใส่มาก็คือจะแบบไม่ย้วยอ่ะทุกคนแล้วก็เป็นทรงแล้วใส่แล้วสวยมากๆนะครับ ดูได้จากวิดีโอที่เราอัดกันไปอะนะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่เราชอบในลุควันนี้นะครับ แล้วผมก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้วยีนส์เนี่ยมัน match ได้หลายลุคมากๆนะครับ อย่างลุควันนี้เนี่ยเราใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ใส่หมวก มันก็จะดูลำลอง มันก็จะดูเป็นอีกลุคหนึ่งนะครับ แล้วเราอันเนี้ยเรา match กับรองเท้าหนังเพื่อให้เพิ่มความเรียบร้อย แต่ว่าใส่หมวกให้มันดูได้หลายลุคแแนวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปแต่งก็แต่งกันได้นะครับ อันนี้เป็นอีก1วันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพามาดูดีกว่าว่าเราจะใส่อะไรนะครับ เป็น challenge นะครับ จริงๆก็เริ่มจะคิดไม่ออกแล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้เราจะใส่อะไรกันนะครับ ไปดูกัน วันที่ 5 วันนี้ผมคิดว่าผมจะลองแบบว่าใครบอกยีนไม่เรียบร้อย เราก็เลยมีไอเดียว่าเราจะลองใส่ยีนให้เรียบร้อยที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้เรียบร้อยที่สุดแบบใส่สูทจ๋าเลยนะครับ เราคิดว่าเราจะ match ให้มันออกมาดูแบบว่าเหมาะสำหรับการไปเที่ยวแบบ smart casual นะครับ เดี๋ยวผูกไทก่อน อันนี้เราผูกแบบ four in hand นะเราก็เลยเลือกลายที่แบบมีลายอยู่หน่อยนะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นไทเรียบนะครับ ผูกเล็กๆเลยนี้เนี่ยแล้วก็เป็นเชิ้ตเรียบร้อยเลย เชิ้ตตกป้านแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อคลุมที่เป็นแนวแบบ overshirt นะครับ แต่ว่าเราจะใส่เป็นลินิน ไม่อยากให้มันเรียบร้อยเกินไป แต่ก็ยังอยากให้มันเรียบร้อยอยู่ งงไหมประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมให้ดูลุครวมๆ เราจะใส่กับยีนตัวนี้แหละ ตัวเก่งของเราเห็นปะจริง ๆ แล้วแค่นี้ก็ถือว่าใส่ได้แล้วนะ ผมว่ามันก็เท่ มันก็สวยแล้วนะ เนี่ย ชอบอะลุคนี้ คือยีนมัน fade แบบกำลังดีเลยสีมันแบบพอดีอะชอบและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นทรงแบบทรง straight คือทรงตรงไม่ได้แบบ slim มากอะคือมันยังมีความเรียบร้อยอยู่ คือถ้าเกิดว่ามัน slim มากๆเนี่ยมันอาจจะยังแบบว่าเล็กไปอะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทรงใกล้ๆกางเกงสแล็กที่เป็นแบบขาตรงอะแล้วมันแบบใส่แล้วสวยอะอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายลุคทั้งลุคให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะทุกคนได้ลุคของเราแล้วนะครับในวันนี้เป็นรองเท้าหนังกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตแล้วก็ผูกเนคไทนะครับเนี่ยทุกคนเราติดเสื้อคลุมเข้าไปให้มันคล้ายๆสูทแบบนี้นะครับเนาะดีเนาะผมว่าทุกคนว่าเรียบร้อยปะเราก็ล้วงกระเป๋าใส่กระเป๋าแบบนี้ได้ โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 6 นะครับวันนี้นะครับผมออกมาเดินออกกำลังกายนะครับวันนี้เราก็เลยแต่งตัวเป็นแบบสปอร์ตหน่อยแต่ว่าเราก็ยังต้องเข้าธีมคือจริงๆมันแอบร้อนแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ใส่ hood เนี่ยในการวิ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะทำให้เหงื่อออกเยอะดีแล้วมันน่าจะ burn มากขึ้นนะทุกคนมันเพิ่มการเผาผลาญของร่างกายดีนะครับเลยออกมาวิ่งข้างนอกนะวันนี้เดี๋ยวรีวิวชุดให้ดูกันก่อนดีกว่า นี่ทุกคนรีวิวชุดให้ดูก่อนดีกว่านะครับเราใส่เป็น hoodie นะครับตัวที่เราใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งในวันก่อนนะครับวันนี้เป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็เราแต่งตัวเป็นแบบถุงเท้ากับรองเท้าวิ่งแบบนี้นะนี่ให้มันดูสปอร์ตสปอร์ตใส่หมวกอย่างนี้นะครับผมว่าลุคนี้ก็ง่ายดีแล้วก็เหมาะกับการออกกำลังกายในสวนนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งออกกำลังกายกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่สตูดิโอของเรานะครับ ช่วงนี้ชอบทำคลิป vlog แบบนี้มากเลยทุกคน ทุกคนอยากดูอะไรอยากให้ทำอะไรอีก คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากดูอะไรกันนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะทุกคน ไปดูลุคต่อไปดีกว่าครับ ว่าพรุ่งนี้เราจะแต่งอะไรกัน วันสุดท้ายนะครับทุกคนเราก็จะลันลาหน่อยนะนี่วันนี้เราใส่เป็นเสื้อแบบเสื้อฮาวายนะครับอันนี้มันเป็นเหมือนเสื้อเชิ้ตแขนสั้นเป็นปกแบบที่เขาจะเรียกว่า camp collar นะครับแล้วก็ผ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อแนวฮาวายแบบนี้เขาจะใช้ผ้าที่เป็นผ้าเรยอนนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเขาใช้ผ้าเรยอนแบบคุณภาพดีเลยนะเพราะว่าใส่สบายระบายอากาศดีแล้วก็ไม่คันไม่สากเลยมันจะลื่นๆจะเป็น feel แบบลื่นๆนะอย่างเงี้ยใส่สบายนะครับอันนี้ผม match กับกางเกงที่เป็นกางเกงสแล็กเป็นผ้าลินินนะครับผมจะชอบใส่สไตล์ประมาณนี้แล้วก็จะใส่รองเท้าประมาณรองเท้าแตะมันก็จะได้เป็นวันชิลๆเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันชิลๆเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะทุกคนผมก็เลยแต่งอย่างนี้สบายๆนะครับนี่วันนี้อยู่ออฟฟิศแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปส่งของอะไรนิดหน่อยนะครับก็จะแต่งตัวประมาณนี้ถ้าเกิดว่าจะให้พูดตรงๆนะผมลองใส่ Mc Jeans Tiger Collection มา7วันเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ายีนเราอาจจะไม่ได้ใส่ทุกวันแต่พอใส่ทุกวันเราก็ไม่ได้อึดอัดอะไรนะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกสินค้าที่มีคุณภาพหรือว่าคุณภาพพรีเมียมแล้วใส่เนี่ยมันจะทนทานอะแล้วมันจะสามารถอยู่กับเราได้นานนะทุกคนจริงๆถ้าเกิดว่ามองลึกลงไปในรายละเอียดของทุกชิ้นเนี่ยผมมองตอนที่ผมได้เสื้อผ้ามาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาใส่ใจนะแล้วก็พอใส่อะก็ได้รู้สึกถึงความใส่ใจใน detail นั้นๆจริงๆอะอย่างการปักมีการปัก5แบบอย่างวัสดุที่เลือกใช้เนี่ยเขาก็เลือกใช้ได้เหมาะสมกับเสื้อผ้าชิ้นนั้นๆนะทุกคนเขามีเสื้อยืดด้วยนะเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้พูดให้ฟังใช่ไหมมีเสื้อยืดที่เป็นลาย signature ของคอลเลกชันเขานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าผ้าที่เขาใช้เนี่ยก็คือเป็นผ้าย้อมครามนะครับก็คือคล้ายๆตัว hoodie นั่นแหละแต่ว่าตรงสกรีนเนี่ยเขาจะใช้การใช้ลายพิมพ์เทคนิคพิเศษที่เขาเรียกว่า rubber hidden นะครับทุกคนอันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายสกรีนยางนะทุกคนแต่ว่ามันทนทานแล้วมันทำให้เสื้อมันดูมีมิติแล้วก็เวลามันสะท้อนแสงอะไรเงี้ยมันแบบมันเกิดความเงาอะผ้านี่ก็คือเป็น cotton 100% นะครับใส่ระบายอากาศดีมากวันก่อนผมใส่วันนั้นอะวันที่ผมไปวิ่งอะผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่ข้างในนะครับผมไม่ได้ถอดให้ดูนะสรุปนะครับการที่เราได้ลองใส่ยีนติดต่อกัน7วันเอาจริงๆไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นกางเกงยีนอย่างเดียวนะเราสลับไปใส่เสื้อยีนเราสลับไปใส่ hoodie ที่มันดูมีความเป็นยีนที่มันเป็นผ้าย้อมครามอะไรเงี้ยผมคิดถึงอะผมคิดถึงการใส่ยีนการใส่ยีนมันแบบมันค่อนข้างที่จะ casual แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใส่มันในโอกาสที่มันเป็น casual อย่างเดียวนะเราใส่มันในโอกาสที่เรียบร้อยอย่างที่วันที่ผมไปคุยงานหรือว่าอย่างลุคที่ผมใส่ถ่ายคลิปที่เป็นเปลี่ยนลุคหลายๆลุคอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันใส่ได้ทุกวันนะแทบจะทุกวันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราจะหยิบจับมาใช้ยังไงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า happy ที่ได้เอามาใส่7วันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบ Tiger Collection ของ Mc Jeans นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะทุกคนหรือว่าทุกคนสามารถ add ไลน์ไปได้นะครับที่ mcjeans_official นะครับหรือว่าเพจ Facebook หรือว่าเว็บไซต์ที่จะสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เขาก็มีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้รวมถึงโค้ดส่วนลดพิเศษนะครับที่จะเป็นส่วนลดพิเศษใช้ได้ในเว็บไซต์อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้รายละเอียดผมจะขึ้นไว้ให้ทั้งหมดด้านล่างนี้นะครับใครสนใจนะครับจะบอกว่า Mac Tiger Collection เนี้ยมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง limited นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ รีบไปดูนะครับ ตามช่องทางการสั่งซื้อต่างๆของเขานะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปลองนะครับ ไปลองกันได้นะครับ ที่หน้าร้าน Mc Jeans ในสาขาที่เขาร่วมรายการนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เราลองยีนกันมา 7 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรที่เป็นแบบว่าลองใส่อะไร 7 วัน หรือว่าลองเป็น Vlog Week หรือว่าเป็น Vlog ไปทำอะไรนะครับ ลองบอกกันเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากให้ทำอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ